จับจิ้งหรีดจับจีซอนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ละวันเนาะค่ะนี่นะ แต่ละวันของชีวิตบ้านนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันนะ ขอให้แต่มืด ขอให้แต่ค่ำเข้ามาเถาะ เตรียมพร้อมในการออกมาจับจิ้งหรีดจับจีซอนกันทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ
ได้หลายแล้วบ่จอย
นี่ มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องของเฮาเนาะ
ขุดแต่ไอ้นั่นนี่ เออ เอ เออ
ใส่
เบิ่ง ป๊าด แม่ง มาบ่ถึงครึ่งชั่วโมง มึงโพดแล้ว อีจอย
ไปละ ไปละ
มาบ่ฮอดพอครึ่งชั่วโมง พุ้นน่ะ นี่เนาะ ปิดไว้ เออ ฮะ
ได้บ่
ใส่
บ่ได้ <laughs> เพิ่งออกมา
เออ เพิ่งออกมา
เออ
เออ เอ
แต่ละคนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ได้น้อยได้หลายบ่ส่ำกันเนาะค่ะเนาะ บางคนก็จับเร็ว บางคนก็จับช้าเนาะ บางคนก็เพิ่งออกมาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มันก็แล้วแต่เฮานั่นล่ะ คันเฮาจับได้เร็ว เฮาก็ได้เร็วคือกันเนาะ ถ้าผู้ใดคุบทันก็ได้เร็วน่ะ เว้าภาษาบ้านเฮาให้เข้าใจก็คือ จิ้งหรีดน่ะมันกระโดดไกลเนาะ มันบินนำแหน่จั่งซี้นะ ก็แล้วแต่ผู้ใดสิเอาทันนั่นล่ะ ผู้ใดเอาทันก็ได้เร็วได้หลายเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเอาบ่ทันก็พ้อสามโตได้โตหนึ่ง พ้อห้าโตได้สองโตจั่งซี้นี่ก็อาจสิได้น้อยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ารับประกันได้ว่าบ่มีผู้ใดบ่ได้เนาะ ถ้าออกมา
เออ โอ้ย มาแป๊บเดียว เออ
แป๊บหนึ่งก็มาแอบเปิดเบิ่งของกันแล้วเนาะ เขียดโม่เนาะค่ะนี่นะ ที่เห็นอยู่นี่นะเป็นเขียดโม่เนาะ เอาไปนำเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ก็มาหานี่ก็คือผู้ใดได้เขียดก็เอาเขียดนำเนาะค่ะเนาะ นี่ มาเบิ่งของกันอีกแล้วเนาะค่ะ
โอ้ ทั้งเขียดทั้งจิหล่อ เออ เอา
ใส่กันเลย
เออ
นั่งพักนั่งเบิ่งของกันแล้วก็จับต่อเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งมันก็ยังบ่ทันได้เวลากลับบ้านเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จับต่อเนาะ ผู้ใดเมื่อยก็พักก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับรุ่นแม่ของเฮานะ ก็พักเคี้ยวหมาก พักกินน้ำก่อน ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยของแต่ละบุคคลนั่นแหละเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็จับกันต่อเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะค่ะ ที่เฮาออกมาหากินกันเนาะ ลูกเล็กเด็กแดงก็ออกมานำเนาะค่ะนี่ แต่ละคนน่ะจับเก่งเก่งเด้อค่ะ โดยเฉพาะรุ่นลูกรุ่นหลานของเฮาน่ะเนาะ จับเก่งอีหลีรุ่นเด็กน้อยนะ ยิ่งเจอเขียดนะเด็กน้อยนะไล่ตะครุบเขียดทันนะ ถ้าเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่นะหรือรุ่น Kaikhan Banthung เองนี่ก็ไล่บี้เขียดบ่ทันดอกเด้อค่ะ เฮาก็มาจับเอาจิ้งหรีดจับเอาเขียดน้อย ที่เห็นนี่ล่ะจึงค่อยตามทันเนาะค่ะเนาะ เอาบ่ทันอีหลีเด้อค่ะ ถ้าเป็นเขียดโม่นะเพราะว่ามันกระโดดไกลแล้วมันก็กระโดดเร็วเนาะ
อย่าลัดกันดิลูก มัน ถ้าแล่นลัดกันน่ะมันจะแนมเห็นโตเขียดบ่ได้ น้ำมันอยู่แล้ว
รุ่นลูกรุ่นหลานนั้นไล่จับเขียดเนาะค่ะเนาะรุ่นเฮาเองก็มาจับจิ้งหรีดนี่ล่ะ
<laughs>
เมื่อแล้วตี
ยังบ่อยากเมื่อเดี๋ยวนี้
เออบ่ทันได้หลายดอก
ใช่ล่ะเบิ่ง
ยัง
คือเทื่อมันหลายซ้ำ
เมื่อคืนได้หลายกว่านี้บ่
มันหลายกว่านี้มันก็ซ้ำกันนั่นสองชั้นพุ่นตี
มาลุ้นเบิ่งของกันและกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ
ใช้เขียดได้หลายปานใด
ข้อยก็ว่าเขาจับเอาจับเอาอยู่ติ
ว่าจับเอาจับเอาอยู่ดอกมันเมื่อยมันคูบ่ได้นั่น
เออ มันเมื่อย
โอ้ยคมแห้งลงแห้งเอาออกบ่ได้
คมแห้งมันยังเต้นออกอยู่ดอก
คมแห้งมันก็ลุกขึ้นมา บ่มันอันนั้นไต่ขึ้นมาเขาก็เลยตบมันลงมันก็เลยลงไปแห้งโพด
พูนเพิ่น
โอ้ย
เออมันก็ได้หลายตัวละเนาะ
<laughs> เออ
มันหลายกว่าโต้ผู้ใดนี่ของโต้หูมันแขก
เออ เออ เออ
ข้อยก็ว่าเขาจับเอา
ปานเลี้ยวแห้งอยู่ใดนี่
ไปไง เฮ้ยในเบิ่งมาให้
มื้อคืนก็เอาไฟมาอยู่ไฟเบิดก็บ่บอก
เมื่อยนำจิละอยากเมื่อบ่ได้กินข้าวแลง
เมื่อยคือกันนี่ก็เมื่อยมื้อนี้น่ะเมื่อยเมื่อยเด้ก็เลยพักนี่ ถามว่า
ไต่ละ
จิรอได้หลายบ่บ่ได้หลายๆเด้หังเมื่อย
นั่นงานนั่นไต่
ช่วงพักเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องพักเคี้ยวหมากพักกินน้ำนี่ล่ะ
<laughs> มีการนั่งเคี้ยวหมาก <laughs> นั่นเดี๋ยวผักกาดนั่นจับเอาเห็นบ่นี่นั่นเนี่ยในไฟเนี่ย ไปจับเอาลูกนั่นน่ะ เอาจับเออ คือบ่ใส่หัวไฟน่ะบ่หนูก็จับใส่กระป๋องหนูติล่ะ
พักแล้วก็จับกันต่อเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ บรรยากาศในการออกมาหาจับจิ้งหรีดจับจีซ้อนที่ อยู่บ้าน Kaikhan Banthung เนาะค่ะเนาะ ลูกเล็กเด็กแดง รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นยายของเฮาเนาะค่ะออกมากันเบิดทีมเลยเด้อค่ะออกมาจับจิ้งหรีดจับจีซ้อนกันเนาะ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะที่ Kaikhan Banthung เองก็ มาถ่ายทอด เล่าเรื่องราวของคนบ้าน อีสานของคนบ้านนาของคนบ้าน Kaikhan Banthung ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งวิธีการจับจิ้งหรีดมาเบิ่งการจับจีซอนมาเบิ่งไอ้ การใช้ชีวิตตอนกลางคืนเนาะค่ะเนาะซึ่งมันก็แตกต่างจากชีวิตคนในเมืองเนาะค่ะเนาะ สำหรับบ้านทุ่งของเราเนาะ
โอ้ยมันบ่มีไฟละปุ้ยเอ้ย
อันนี้ยายกับหลานเด้อค่ะยายกับหลานก็ออกมาจับเนาะค่ะเนาะ
แห้งดึกแห้งหลาย ยิ่งดึกยิ่งออกอ่ะ คุบจนเมื่อย
บางคนก็ไฟเบิดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับ Kaikhan Banthung เองก็เอามามือละ2หัวเนาะผู้ใดเบิดก็เอาไปใช้เนาะค่ะเฮาก็แบ่งปันกันไปเนาะ เฮามาเบิ่งของแต่ละคนกันเนาะนี่
มึงจับไว้เด้
เออป้าดเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้
แม่เว้ย
พอได้พอได้
พอได้อยู่มึง ให้น้ำพวกน้ำมากินน้ำเด้อ
เออโอ้โห
กินบ่
สุดยอดเจ้าเอาคนน้ำบักดู พูน่ะ โอ้ยได้คักได้แน่เลยนี่
ฮะหลายบ่นี่
เออหลาย
เอาให้มันเต้นแน่เขาจังเห็น
หลายหลายหลายเฮียง
สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิกลับบ้านกันแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนนี่ก็ได้หลายได้พอกินกันแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็ได้เวลากลับแล้วเฮาก็ สิกลับกันแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิลากันโดยตรงนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ไป